หนุ่มกรรชัยเปิดใจลือโดนปลดฟ้าผ่ายันทุ่มเทเพื่อรายการค่ะเรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยนะคะจากกรณีปมร้อนพิธีกรผู้ประกาศข่าวดังกับผอ.ข่าวคนใหม่ของช่องสามหลังเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดออกมาแฉเรื่องดังกล่าวต่อมาข่าวสดออนไลน์ได้รับเรื่องราวจากทางนี้ก็ได้มีการเผยประเด็นร้อนออกมาค่ะว่า ได้มีการประชุมถึงการปรับรายการข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ที่มีหนุ่มกรรชัยและหมวยอริสลาเป็นพิธีกรข่าวซึ่งทางผอ.ข่าวคนใหม่ได้แจ้งในที่ประชุมว่าจะมีการปรับเนื้อหาของข่าวใหม่ทั้งนี้ทำให้เกิดความเห็นต่างค่ะเนื่องจากว่าก็ไม่ได้เป็นไปแนวทางที่หนุ่มกรรชัยตั้งใจมาทำโดยตลอดคืออันดับแรกเขาอยากเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านจึงอยากจะทำข่าวในแนวใหม่นั้นไม่ได้ในขณะที่ทางผอ.ข่าวก็ได้พูดแบบตอบกลับเชิงว่าก็ไม่เป็นไรเอาไว้ค่อยมาร่วมงานกันใหม่ทำให้บรรยากาศในที่ประชุมเกิดความตึงเครียดขึ้นมาซึ่งเกิดข่าวลือมาเลยแหละค่ะว่าพิธีกรคนดังตัดสินใจที่จะย้ายช่องหรือไม่คงต้องรอติดตามกันล่าสุด ยี่สิบสาม สิงหาคมพิธีกรคนดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเปิดใจครั้งแรกกับทางทีมงานโดยบอกว่ายืนยันรักและทุ่มเทการทำงานให้กับรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์แบบสุดชีวิตตั้งแต่ตื่นเช้าตรู่ไม่เคยไปส่งลูกไปโรงเรียนเลยเพื่อออกไปทำงานทั้งยังย้ำด้วยว่ารักรายการเที่ยงวันมากกว่ารายการโหนกระแสที่ตนเองเป็นเจ้าของเสียอีกพร้อมยืนยันว่าขณะนี้ยังเป็นพนักงานช่องสามอยู่เหมือนเดิมและจะใช้แรงกายและมันสมองทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่สำหรับประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะว่าความเห็นต่างกันเท่านั้นยังไม่ได้มีการตกตะกอนเป็นเพียงการพูดคุยในครั้งแรกซึ่งทุกอย่างนั้นจะต้องปรับจูนและหาจุดกึ่งกลางให้เจอก่อนเมื่อถามว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นหลายคนนั้นค่อนข้างตกใจ ทางด้านของหนุ่มกรรชัยก็กล่าวต่อว่าจากที่มีเพจหนึ่งลงทำนองว่าพิธีกรคนดังจ่อโบกมือลาช่องสามและมีการชี้ว่า คุณพ่อจอมโหนอยู่พระรามสี่นั่นก็คือเขียนแบบนั้นก็คงไม่มีใครคงจะมีคนเดียวนี่แหละเราก็ยอมรับว่ามันมีการพูดคุยประชุมเกี่ยวกับเรื่องงานจริงๆตามที่กระแสข่าวออกไปส่วนว่ามีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นหรือจะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้ชาวเน็ตติดตามไหมตรงนี้เราต้องบอกก่อนว่าพอมันเป็นเรื่องของในที่ประชุมก็เลยเป็นเรื่องที่เราไม่สมควรเอาออกไปพูดข้างนอกอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องของบริษัทในการทำงานควรจะอยู่แค่ภายในแต่อันนี้หลุดออกมาจากข้างนอกบางทีก็เกิดความมึนงงเหมือนกันในความรู้สึกของเราแต่ถ้าจะถามว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าต้องตอบแบบนี้ว่าคนเราทำงานอยู่ในองค์การใหญ่นั้นไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก็ตามเมื่อมีการทำงานกับคนหมู่มากเป็นธรรมดาที่ย่อมมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไม่มีคนไหนหรอกที่ทำงานร่วมกันแล้วความคิดเห็นตรงกันเป๊ะทุกคนฉะนั้นตอนประชุมก็อาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันบ้าง แล้วเมื่อมีการถามว่าแล้วกับคำพูดที่ว่าก็ไม่เป็นไรเอาไว้ค่อยมาร่วมงานกันใหม่อันนี้ข้อเท็จจริงยังไงพิธีกรข่าวคนดังกล่าวก็บอกว่าอย่างที่บอกไปว่าการทำงานร่วมกันกับคนหมู่มากก็ต้องมีภาวะของการเห็นต่างหรือมองอะไรไม่ตรงกันบ้างทีนี้ในมุมกลับเรื่องราวเหล่านี้ต้องบอกด้วยว่ามันยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเลยแค่คุยกันครั้งแรกเท่านั้นเองส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าทุกอย่างนั้นต้องถูกคิดให้มันตกตะกอนเสียก่อนวันนี้ยังไม่มีการตกตะกอนออกมาเลยว่าจะเป็นยังไงแค่เป็นการนำเสนอแนวทางในมุมมองความคิดเท่านั้นเองต้องมีการปรับจูนกันก่อนว่าจะเอายังไงต่อไปในอนาคตถ้าเกิดว่าถึงเวลาแล้วมันไม่ใช่ตัวเราเราก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองว่ามันไปต่อไม่ได้ตอนนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งในอนาคตแต่ตอนนี้คือยังไม่ใช่เมื่อถามว่าแสดงว่ามีคำพูดนั้นจริงใช่ไหมหนุ่มกรรชัยบอกว่าก็คล้ายๆในทำนองนั้นครับแต่คงไม่ได้ไปลงรายละเอียดอะไรมากมายและทั้งหมดทั้งมวลก็คือยังไม่ได้มีการตกตะกอนคงจะต้องไปหาจุดกึ่งกลางให้เจอเสียก่อนว่าจะเอายังไงอย่างที่บอกแหละครับว่ามันก็ต้องมีการปรับจูนกันก่อนเนื่องจากเป็นการพูดคุยกันครั้งแรกแล้วเราไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนด้วยฉะนั้นอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่เขาชอบทานอะไรเราเองก็ชอบทานอะไรทุกอย่างต้องใช้เวลาในการปรับจูนกันอยู่ครับเมื่อถามว่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเสียใจหรือไม่พอใจกับคำพูดนั้นไหมหนุ่มกรรชัยก็บอกต่อค่ะว่าไม่หรอกครับคือเราไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจหรือไม่ได้โกรธอะไรเลยอย่างที่บอกมันเป็นการคุยกันแค่เริ่มต้นเท่านั้นยังไม่ได้มีการตกตะกอนเพราะว่าการปรับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรายการหรือจะทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาในหนึ่งรายการเนี่ยเราต้องมีการคิดวิเคราะห์ให้มันหลากหลายแง่มุมครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะโดนความคิด หรือว่าแนวทางของตัวเองเข้าไปในที่ประชุมอยู่แล้วเราก็โยนแนวทางของเราลงไปทางฝั่งพี่เขาก็โยนแนวทางของเขามาคนโน้นคนนี้ก็โยนแนวทางมาคือมันไม่ได้ประชุมกันแค่สองคนนะคะประชุมกันเกือบสามสิบคนเยอะมากเลยครับนักข่าวถามว่าแล้วแนวทางของเราอยากให้รายการเป็นแบบไหนเห็นว่าอยากเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนใช่ไหมหนุ่มกรรชัยก็บอกว่าแนวทางของผมก็ตามที่ข่าวออกไปเลยครับหลังจากที่มีกระแสข่าวออกไปทางผู้ใหญ่ได้สอบถามหรือพูดคุยเพิ่มเติมไหมหนุ่มกรรชัยก็บอกต่อค่ะว่าคนโทรมาเยอะเลยครับแต่ว่าเรายังไม่ได้คุยกับใครนะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมพอเริ่มมีข่าวออกมาเยอะๆก็ยอมรับว่าเครียดมากคือนอนไม่หลับมาสองคืนเลยครับจริงๆคือเราเครียดมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วที่ข่าวออกมาบอกเลยว่าผลกระทบมันกระทบไปหลายภาคส่วนแล้วเราเองก็เป็นห่วงทางช่องสามและก็ผู้ใหญ่หลายๆคนเราเลยเครียดและรู้สึกไม่สบายใจครับเมื่อถามว่างงหรือไม่ว่าข่าวหลุดออกมาได้ยังไงพิธีกรคนดังกล่าวตอบค่ะว่างงมากครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องในที่ประชุมไม่ควรหลุดออกมาได้แล้วพอหลุดออกมาก็ดันมากระทบกับตัวเราอย่างมากส่วนตัวคือไม่ได้อยากให้กลายเป็นความหมางใจนะคะเพราะว่าสิ่งที่ออกมามันเป็นข้อความเหมือนว่าหมางใจซึ่งจริงๆมันก็ยังไม่ได้เป็นไปถึงขั้นนั้นไม่ได้หมางใจกันเลยแค่พูดคุยแต่แนวทางความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกันบ้างเท่านั้นเองครับ แล้วกับทางหมวยอริสลาล่ะ พิธีกรคู่ในรายการได้ออกมาพูดคุยกันไหมก็จริงๆกับทางหมวยเราก็คุยกันอยู่ตลอดนะครับ วันนั้นในที่ประชุมหมวยก็อยู่ด้วย ถามว่าแนวทางของหมวยกับเราไปในทิศทางเดียวกันไหมก็ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าครับว่าเรากับหมวยตั้งใจทำรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์แบบถวายชีวิตเลยครับ อย่างเราเองทุ่มเทกับรายการนี้มาก ถึงขนาดที่ตัวเราไม่เคยไปส่งมายูไปโรงเรียนเลย เพราะว่าเราทุ่มเทกับงานมาก ตื่นตีห้าครึ่งเพื่อออกไปทำงาน เพราะว่าอยากจะฟังแต่ละข่าวที่เข้ามาด้วยตัวเอง อยากคุยกับแหล่งข่าวหรือคนที่มีปัญหาเอง รายการออกอากาศตอน สิบเอ็ดโมงครับ หลายคนถามว่าทำไมต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่ง อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นช่วงของแก๊ป เวลาไม่ได้นานมากนักในการที่เราจะทำข่าวเรื่องราวเหล่านี้ ก็เลยมีความจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องรู้เอง แล้วก็ไปเตรียมงานเพื่อเข้าประชุมตอน แปดโมงครึ่งครับ เราทำอย่างนี้ทุกวันจนสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันดีขึ้น ตอนนี้คือก็เริ่มทำกัน ตอนที่เริ่มทำกันใหม่ๆนะครับ เรตติ้งอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วันนี้มันเป็นเรื่องที่เรากับหมวยดีใจมากครับ เรตติ้งบางวันขึ้นไปประมาณ สอง กว่า แต่ถ้าปกติของทุกวันนั้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ คือเราแฮปปี้กับมันมากนะ แต่เราจะไม่หยุดในการที่จะทำให้มันดีต่อไป ได้คิดว่าแนวทางของเรากับหมวยมันน่าจะไปในทิศทางเดียวกันครับและผมบอกก่อนนะว่าผมรักรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์มากๆ พยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นออกมาให้ดีที่สุด ให้คนรักและชื่นชอบรายการนี้ ซึ่งมันก็พิสูจน์ขึ้นมาให้ผมเห็น ผมเลยรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างจะละเอียดอ่อนกับรายการนี้มาก เผลอๆผมจะรักรายการนี้มากกว่าโหนกระแสด้วยซ้ำครับ ทั้งที่รายการของผมเองนะ เรียกได้ว่าทุ่มเทมากๆ คือตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งไม่ได้ไปส่งลูกอยู่แบบนี้มาตลอดครับ แต่ยังไงก็คงต้องหาจุดกึ่งกลางของตัวเองให้เจอและค่อยๆปรับกันไป ส่วนในอนาคตจะเป็นยังไงนั้นคงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ